ฟ้าทลายโจรนี่สั่งได้ไหม
ค่ะสั่งได้ค่ะต้น
ต้นพันธุ์เท่าไหร่ครับ
พันต้นละ3 บาทค่ะ
ต้นละ3 บาท
แม่นค่ะถุงละสาม
ห่วยสิบ่เอาจักแสนต้นซะบ่เนี่ยฮะ
สั่งได้เลยค่ะปีหน้า
ปาดตัว
รับผลิตให้นะคะ
รับผลิต
ค่ะรับผลิตให้ค่ะตอนนี้
พันต้นหมื่นต้นแสนต้นได้เบิด
แสนต้นรับได้หมดค่ะ
ปัดโท
ค่ะรับผลิต
สุดยอดเลย
ให้ต้นละ3 บาท
แล้วอันอีหยังตากๆอยู่ทั้งนั้นแม่นอีหยังนั่น
ฟ้าทะลายโจรค่ะ
ไอโจรสับตากแห้ง
ค่ะฟ้าทะลายโจรสับตากแห้งตัวที่เราจะมาสับเนี่ยคือ จะต้องเป็น ฟ้าทะลายโจรที่กำลังออกดอกนะคะซึ่งจะมีสรรพคุณทางยาสูง
อืม
แล้วก็ทีเนี้ยส่วนเราเน้นเฉพาะใบมันนะคะ ใบกับ
เน้นใบเลย
ค่ะเน้นใบแล้วก็ ก้านนิดหน่อยก้านแบบ
อืม
ก้านเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เอาแก่ไม่ได้สับลำต้นมานะคะ
อืม
ค่ะ อันนี้เลือกแล้วล้างสะอาดเรียบร้อยเรามาสับค่ะ
ขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายโล400ค่ะแห้งนะคะ
โล 400 แห้ง
แห้งแล้วจังขายโล 400ซื้อว่าสิได้1
โอ้
โลก็คือ ต้องเอาฟ้าทะลายโจรสด2.5 โล
อือหือ
มา ผึ่งลมนะคะไม่ใช่ตากแดดนะคะถ้าตากแดดสีจะไม่สวยเราต้องผึ่งลม
อืม
เอากิ่งเอาฟ้าทะลายโจรที่กำลัง จะออกดอกค่ะกำลังมีดอกซึ่งมีสรรพคุณทางยาสูงแล้วก็ สับ ผึ่งลม จนกว่ามันจะแห้งอะค่ะสีจะได้สวยเราไม่ได้ตากแดดนะคะเราใช้วิธีการผึ่งลมเอาค่ะ แล้วก็จนกว่าจะแห้งกรอบเราถึงจะส่งลูกค้าค่ะ
อืมสุดยอดเลย
ค่ะโลละ400ค่ะ
400 บาทครับอืม
400 บาทนี่คือ
เอาไปกินได้เลย
ค่ะกินได้เลยค่ะเพราะว่ามันล้างแล้วชาฟ้าทะลาย
ทำเป็นชาได้ หรือจะเอาไปบดเป็นแคปซูลก็ได้
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
โลละ400
อืมนี่แหละครับขาโควิดได้เลยครับนี่
ค่ะแม่นค่ะมีของมีติดประจำบ้านเขาขายเป็นแพ็คก็ได้ค่ะแบ่งขายก็ได้แพ็คละ50
ของแท้เลย
บาท แพ็คละ50 บาทได้1 ขีดแต่1 ขีดของเราเนี่ยต้องใช้2 ขีดกว่า สดกว่าจะเป็น1 ขีดแห้ง
ขอเบอร์โทรหน่อยครับเจเพ่นครับ
089ค่ะ827 5497ค่ะ
สุดยอดเลยครับติดต่อเข้ามาครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ